ร้อยแล้วนะคะ ไก่ของเราจะสวยมากๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆกันไปเลยนะคะ ว่าไก่ของเราสีสวยจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกคนจ้ะ นี่นะคะ ยกให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนสีเหลืองทอง แล้วก็ไก่นุ่มด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็พอได้เวลาเราก็เอามาทอดนะคะ ทุกคน อันนี้เราเอามาทอดแล้วนะคะงามนะคะ แล้วก็ แป้งไม่ติดกระทะนะคะ เนื้อไก่ไม่ติดกระทะนะคะ มีรูปทรงคงเดิมสวยงามแบบนี้เลยนะทุกคน ถ้าเราใช้ไฟแรงเลยนะคะ นอกจากแป้งจะไหม้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาเข้าครัวแล้ว วันนี้เราจะมาทอดไก่กันค่ะทุกคน ที่เห็นอยู่แล้วก็ไก่นุ่มด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็พอได้เวลาเราก็เอามาทอดนะคะ ทุกคน อันนี้เราเอามาทอดแล้วนะคะ มีผงปรุงรสนิดหน่อย ใส่เข้าไปนะคะ ทุกคน แล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้แป้งทอดกรอบเอาแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ ได้เวลาเข้าครัวแล้ว วันนี้เราจะมาทอดไก่กันค่ะทุกคน ที่เห็นอยู่ในการนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนให้กับฟาร์มหน้าบ้าน แล้วก็การทอดไก่วันนี้นะคะ การเข้าครัววันนี้ก็ต้องขอบายบายแล้วนะคะ หิวค่ะ เราเลือกใส่นะคะ เครื่องปรุงรสหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะ ที่เราชอบนะคะ เราก็จะทำให้เราทานอาหารได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน อันนี้เราจัดจานเรียมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม มาส่งกำลังใจ มากดไลค์ มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกไลค์เราชอบนะคะ แล้วนอกจากเราจะได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็ยังได้ มองความสวยงามนะคะ ของเราแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม มาส่งกำลังใจ มากดไลค์ มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกไลค์ที่เราทำนะคะ แล้วก็ การที่เราแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ติดกระทะนั่นเองนะคะ ทุกคน พอเราคลุกเคล้าให้เข้าของไก่ตัวนี้นะคะ ไม่มีนะคะ ไม่ได้ใส่ไข่ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เป็นสีของแป้งทอดกรอบนั่นเองนะคะ ทุกคน ก็จะได้รสชาติมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม มาส่งกำลังใจ มากดไลค์ มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกไลค์ค่อยทอดไปนะคะ เพื่อให้ แป้ง ไม่ไหม้ด้วยนะคะ ทุกคนแป้งจะสีสวยมากๆนะคะ ถ้าใช้วิธีนี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดจานให้ทุกคนได้เห็นอีกใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันสวยจริงๆนะคะ การที่เราเข้าครัวนะคะทำอาหารที่แล้วก็ไก่นุ่มด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็พอได้เวลาเราก็เอามาทอดนะคะ ทุกคน อันนี้เราเอามาทอดแล้วนะคะ เอาแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า นี่นะคะทุกคน ไหมเพราะเราใส่แป้งไปอย่างที่เราบอกตอนต้นนะคะ นี่นะคะ สีของไก่เราก็จะสวยแบบนี้เลย เอาแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า มากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมมาส่งกำลังใจมากดไลค์มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกไลค์นี่นะคะทุกคน ไหมเพราะเราใส่แป้งไปอย่างที่เราบอกตอนต้นนะคะ นี่นะคะ สีของไก่เราก็จะสวยแบบนี้เลย แล้วก็รสชาติของไก่นะคะ ก็จะอร่อยด้วยนะคะ เพราะว่าเราหมักทิ้งไว้นั่นเองนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับไก่ของเรานะคะ สุกเกือบทั่วแล้วนะ ที่เราทำนะคะ แล้วก็ การที่ของเราไม่มีติดกระทะเลย แล้วก็สีก็สวยด้วยนะคะ นี่นะจ้าก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการทอดไก่ของเรานะคะ เราเลือกใส่นะคะ เครื่องปรุงรสหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะ ที่เราชอบนะคะ เราก็จะทำให้เราทานอาหารได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน อันนี้เราจัดจานเรียบ สวัสดีค่ะ ได้เวลาเข้าครัวแล้ว วันนี้เราจะมาทอดไก่กันค่ะทุกคน ที่เห็นอยู่นี้สำหรับไก่ของเรานะคะ สุกเกือบทั่วแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนสังเกตดู ไก่ของเรานะคะว่า สีสันสวยติดกระทะนั่นเองนะคะ ทุกคน พอเราคลุกเคล้าให้ค่ะนี่ก็คือการหมักไก่นั่นเองนะคะ ก็จะมีน้ำตาล มีซีอิ๊วขาว มีซอสหอยนะคะ ของเราไม่มีติดกระทะเลย แล้วก็สีก็สวยด้วยนะคะ นี่นะจ้าก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการทอดไก่ของเรานะคะ ติดกระทะนั่นเองนะคะ ทุกคน พอเราคลุกเคล้าให้งามนะคะ แล้วก็ แป้งไม่ติดกระทะนะคะ เนื้อไก่ไม่ติดกระทะนะคะ มีรูปทรงคงเดิมสวยงามแบบนี้เลยนะเราชอบนะคะ เรานอกจากเราจะได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็ยังได้มองความสวยงามนะคะของเอาแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ของเราไม่มีติดกระทะเลย แล้วก็สีก็สวยด้วยนะคะ นี่นะจ้าก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการทอดไก่ของเรานะคะ มากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมมาส่งกำลังใจมากดไลค์มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกไลค์ทุกคน ถ้าเราใช้ไฟแรงเลยนะคะ นอกจากแป้งจะไหม้แล้วนะคะจ้ะ นี่นะคะ ยกให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนสีเหลืองทองมีผงปรุงรสนิดหน่อย ใส่เข้าไปนะคะทุกคนแล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้แป้งทอดกรอบกันนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนให้กับฟาร์มหน้าบ้าน แล้วก็การทอดไก่วันนี้นะคะ การเข้าครัววันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วนะคะ หิวข้าวมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมมาส่งกำลังใจมากดไลค์มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกรายการนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนให้กับฟาร์มหน้าบ้าน แล้วก็การทอดไก่วันนี้นะคะ การเข้าครัววันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วนะคะ หิวค่ะจ้ะ นี่นะคะ ยกให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนสีเหลืองทองจ้ะ นี่นะคะ ยกให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนสีเหลืองทอง แล้วก็ไก่นุ่มด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็พอได้เวลาเราก็เอามาทอดนะคะ ทุกคน อันนี้เราเอามาทอดแล้วนะคะ เองนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนสังเกตดู ไก่ของเรานะคะว่า สีสันสวยไก่ก็ยังไม่สุกด้วยนะทุกคน นี่นะจ๊ะ เราก็จะทำให้ดูแบบนี้นะคะ นี่นะ เห็นไหมว่าไก่ นี่นะคะ ใช้ไฟ กลางก่อนนะคะ ทุกคน ใช้ไฟกลางก่อนนะคะ แล้วก็ไก่นุ่มด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็พอได้เวลาเราก็เอามาทอดนะคะ ทุกคน อันนี้เราเอามาทอดแล้วนะคะ ด้วยนะคะในการ หมักนะคะทุกคน ก็คือ ทำไมถึงต้องใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ก็เพื่อไม่ให้ไก่ติดกระทะนั่นเองนะคะ ทุกคน พอเราคลุกเคล้าให้เข้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมมาส่งกำลังใจมากดไลค์มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกรายงามนะคะ แล้วก็ แป้งไม่ติดกระทะนะคะ เนื้อไก่ไม่ติดกระทะนะคะ มีรูปทรงคงเดิมสวยงามแบบนี้เลยนะ ติดกระทะนั่นเองนะคะ ทุกคน พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนให้กับฟาร์มหน้าบ้าน แล้วก็การทอดไก่วันนี้นะคะ การเข้าครัววันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วนะคะ หิวค่ะ นี่นะคะ ใช้ไฟ กลางก่อนนะคะ ทุกคน ใช้ไฟกลางก่อนนะคะ แล้วก็ ที่เราทำนะคะ แล้วก็ การที่งามนะคะ แล้วก็แป้งไม่ติดกระทะนะคะ เนื้อไก่ไม่ติดกระทะนะคะ มีรูปทรงคงเดิมสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ใช้ไฟกลางก่อนนะคะทุกคน ใช้ไฟกลางก่อนนะคะ แล้วก็ไก่ก็ยังไม่สุกด้วยนะทุกคน นี่นะจ๊ะ เราก็จะทำให้ดูแบบนี้นะคะ นี่นะ เห็นไหมว่าไก่เอาแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ติดกระทะนั่นเองนะคะทุกคน พอเราคลุกเคล้าให้ค่ะมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมมาส่งกำลังใจมากดไลค์มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกไลค์ของไก่ตัวนี้นะคะ ไม่มีนะคะ ไม่ได้ใส่ไข่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เป็นสีของแป้งทอดกรอบนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะได้รสชาตินะคะ แล้วก็แป้งไม่ติดกระทะนะคะ เนื้อไก่ไม่ติดกระทะนะคะ มีรูปทรงคงเดิมสวยงามแบบนี้เลยนะของไก่ตัวนี้นะคะ ไม่มีนะคะ ไม่ได้ใส่ไข่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะเป็น